แอด จะเวียนหัวหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าแอดกำลังเดินทางไปคำชะโนดนะคะ ไม่ได้ ทำแนวทางไว้เนาะก็เลยทำบนรถนะคะ แนวทางหุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ VIP ปกตินะคะ แล้วก็แนวทางทุกแนวทางนะคะ โอเค แนวทางหุ้นวันนี้นะคะ หุ้นวันนี้เด่น 109 235 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 0 นะคะ ตัวเจาะก็จะมี 4 5 9 4 9 5 9 0 2 1 1 3 5 0 2 3 นะคะ กลับด้วยนะคะ ตัวกลับด้วยนะคะ ทุกคนกันเบิ้ลนะคะ 5522 นะคะ 5522 ตัวเจาะก็จะมี 4 5 5 4 9 4 4 9 9 5 5 9 2 1 1 2 แล้วก็ 1331 นะคะ หุ้นมัดรวมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน วิ่งรูด 1 กับ 0 นะคะ